สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 10 มีนาคมอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้มาดูแผนรองรับนะครับในการขายเคเลเฮอร์ลิเวอร์พูลมีมาตรการอย่างไรบ้างวงในยันไม่ขายโชต้าแกะคำอองรีบอกจู๊ดอยากมาหงติดตามในข่าววันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินพื้น SPC Smart Mat วัสดุเกรด virgin ปูพื้นให้แข็งแรงทนทานหรูหราขนาดเหนือกว่าแบรนด์อื่น 6 มิลลิเมตรทนทุกสภาวะกันเชื้อรากันปลวกกันน้ำกันแบคทีเรีย 100% ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงมีลายให้เลือกมากมายรับประกันคุณภาพ 15 ปีใครสนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร 0632081188 ครับ รวมไปถึงเจ็บคอไอมีเสมหะอย่าลืมยาแก้ไอตาขันตีนะครับส่วนใครที่เจ็บใครที่เป็นกรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้ออย่าลืมยาธาตุตาจอมทอง ร้านขายยาทั่วไปก็มีนะครับหรือว่าจะสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนี้นะสั่งแบบออนไลน์กันเข้าไปได้เลยนะครับ มาครับก็ เริ่มต้นผมขอไปที่เรื่องดีอาร์ตก่อนแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้มีข่าวจากแหล่งข่าวที่เป็นสายข่าววงในของทางพวกโคลอมเบียใช่ไหมฮะ นะนักข่าวสายโคลอมเบียเขาก็บอกว่าดีอาร์อาจจะจริงๆเขาก็ไม่ได้บอกว่า 100% นะเขาบอกอาจจะกลับมาทันในเกมเจอบอร์นมัธมีชื่อสำรองอะไรแบบนี้แล้วก็เกมกับเรอัลมาดริดก็มีลุ้นเหมือนกัน ซึ่งวันนี้นักข่าวสายหงออกมาบ้างซึ่งผมเชื่อนักข่าวสายหงมากกว่า นะครับคนที่ออกมาเขียนข่าวก็คือเดวิดลินช์นะครับเดวิดลินช์บอกว่า วันพุธที่ผ่านมานะ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาก็ยังไม่เห็นนะครับดีอาร์ตยังไม่ได้กลับมาซ้อมแบบเต็มรูปแบบยังคงอยู่ในโรงยิมยังคงอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูร่างกายตามกำหนดก็ประมาณสักกลางเดือนนี้น่าจะกลับมาแต่ว่าสุดสัปดาห์นี้น่าจะยังเร็วไป และในเวลาถัดมานะครับเพื่อนๆวันพฤหัสบดีนะครับก็คือเมื่อคืนนี้ ก็ มีการปล่อยภาพการซ้อมครับท่ามกลางหิมะนะก็มีรูปดาร์วินนูนเยสรูปนักเตะลิเวอร์พูลยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะมีนาบี้เกอิต้าครับกลับมาซ้อมได้ด้วยนะนี่เห็นนาบี้ไหมนาบี้กลับมาแล้ว นะครับแต่ว่า ก็ยังไม่มีดีอาร์สที่กลับมาซ้อมแบบเต็มรูปแบบยังไม่มีดีอาร์สนะครับดังนั้น พฤหัสก็แล้วยังซ้อมเต็มรูปแบบไม่ได้ต่อให้ดีอาร์สกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบได้ในวันศุกร์ผมเชื่อว่าวันเสาร์กับบอร์นมัธก็น่าจะยังเร็วไปแต่เกมกับมาดริดเนี่ยเกมกับมาดริดในวันสุดสัปดาห์หน้าเนี่ยเดี๋ยวขอดู โปรแกรมสิเอาแบบให้ชัวร์เลยว่าเตะวันไหน น่าจะวันพุธนะถ้าผมจำไม่ผิด โอเคกับมาดริดเนี่ยเตะวันพุธครับ วันพุธเนี่ยอาจจะกลับมามีชื่อสำรองอะไรแบบนี้นะ ซึ่งเมื่อวานนี้ผมก็พูดไปนิดนึงแล้วนะครับใน สตรีมเกม FIFA Online 4หัวข้อสูตรปลดล็อกกักโปมิดฟิลด์กล่องฮะผมก็อธิบายเรื่องแท็กติกเล็กน้อย แลกเปลี่ยนพูดคุยกับเพื่อนๆแต่ผมก็บอกเหมือนกันว่าดีอาร์สยังไงก็กลับมาตามกำหนดก็คือประมาณกลางเดือนนี้ ถ้าไม่ทันกับบอลมาจริงๆก็มาดริดผมก็พูดไว้แบบนั้นเหมือนกัน นะก็ไปดูย้อนหลังกันได้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ทีนี้ครับมาไล่เรียงเรื่องอื่นกันต่อ เซฟฟานเดนเบิร์กกันบ้างนะครับ ปีนี้ก็ไปยืมตัวกับชาวเก้แล้วเราน่าจะจำกันได้มีอาการบาดเจ็บพักไปหลายเดือน แล้วก็ พักไป5เดือนแล้วก็เพิ่งกลับมาได้ไม่นานนี้สำหรับในการช่วยชาวเก้ ซึ่งก็ลงไปช่วยชาวเก้ แบบหายไปนานไงเขาก็เลยให้ไปเรียกฟิต กับชาวเก้ชุด2โดยไปเล่นเจอกับ FC ดูเลน ปรากฏว่าเจ้าตัวมีอาการแบบเหมือนเจ็บแป๊บๆขึ้นมาอีกทีหนึ่งเนี่ยกุนซือของทีมมันก็บอกว่า ก็ต้องเปลี่ยนตัวออกมาไว้ก่อนเพราะว่าเป็นการป้องกันไว้ก่อนนั่นแหละแหม ปีนี้เป็นการไปยืมตัวชาวเก้ตอนแรกๆก็กำลังดีๆอยู่พอมาเจ็บนี่มันแบบมีอารมณ์แบบ มันเหมือนมีอะไรมาเป็นอุปสรรคนะครับก็เป็นกำลังใจกับเซฟฟานเดนเบิร์กด้วยคือครั้งนี้ก็ไม่ได้เจ็บหนักหรอกแต่เพียงแค่ว่าอุตส่าห์หายกลับมาแล้วก็ยังมีอาการเจ็บเล็กน้อยซ้ำอีกก็ต้องแบบเหมือนพักต่ออีกนิดนึงอีกอะไรแบบนี้ ทีนี้มากันที่เรื่องราวของโชต้าครับเมื่อวานนี้นะผมว่าหลายๆที่ก็คงจะเล่นใกล้เคียงกันว่าเฮ้ยมันมีข่าวนะฮะว่าลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวไว้ประมาณ62ล้านปอนด์หรือประมาณ70ล้านยูโร นะโดยคนที่รายงานเนี่ยเราต้องย้อนไปดูต้นฉบับหน่อยนะ ขออีกทีนึง ผมขอให้เราไปดูว่าต้นฉบับเขาเขียนแบบไหน คือต้นฉบับเขาเขียนตรงในหัวข้อหนึ่งว่าลิเวอร์พูลเนี่ย จะมีการขายเคเลเฮอร์ซิมิการ์ดมาติปฟิลิปพวกนี้อยู่ในข่ายที่กำลังพิจารณาขายเพื่อทำเงินอีกหนึ่งคนเขาก็บอกว่าเนี่ยโชต้านะ is another who could left อีกหนึ่งคนที่อาจจะ เขาใช้คำว่าอาจจะนะโดยลิเวอร์พูลเซ็ต ค่าตัวไว้ ที่ราคาที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ ขณะที่แจ็คทาวบอตเนี่ยก็คนเดียวกันเนี่ย เขาเขียนใน Twitter เสริมไว้ด้วยว่า นิวคาสเซิลสนใจ แต่เบื้องต้นยังคงแบบว่าเป็นอะไรที่เป็นไปได้ยากเขาใช้คำนี้เลย คงเป็นไปได้ยากเพราะนักเตะยังมีความสุขดีกับทีม คือเหมือนเขาก็เขียนนัสรุปด้วยตัวเองอะว่า ตั้งค่าตัวไว้เท่านี้แต่น่าจะยากนักเตะยัง happy ไม่ความเป็นไปได้น่าจะน้อยแต่เพียงแค่ว่านิวคาสเซิลสนใจ แล้ววันนี้เขาก็เขียนย้ำว่านิวคาสเซิลสนใจจริงๆที่จะซื้อตัวโชต้า แต่ นักข่าวสายหงส์ครับ อย่างนิวโจนส์นะครับของ go.com นะอันนี้ก็เป็น tier ต้นๆเหมือนกันแล้วก็ ล่าสุดไปให้สัมภาษณ์ในรายการพอดแคสต์ The Red Men TV นะฮะ เขายืนยันว่า ข่าวเรื่องราวที่ว่าโชต้าจะย้ายออกเนี่ยมันคงไม่ได้มีมูลความจริงอะไรมากมายหรอกนะเพราะโชต้ายังคงมีความสำคัญ a massive role ยังคงมีบทบาทสำคัญกับสโมสร และ very much part of the future ยังเป็นส่วนสำคัญในอนาคตของสโมสรลิเวอร์พูลดังนั้น นิวโจนบอกแบบนี้ก็สบายใจได้ นะผมเองก็สบายใจเหมือนกันผมเองก็ ไม่อยากเสียโชต้าเหมือนกันผมก็บอกแล้วว่าผมก็เชื่อว่ามันไม่เรากำลังจะเสียโรเบโตฟิมิโน่แล้วเราจะต้องมาเสียโชต้าอีกเพื่ออะไร ใช่ไหมฮะ มันไม่มีเหตุผล นะครับ แม้ว่าจะมองว่าเอาเงินไปซื้อคนนู้นคนนี้ได้แต่ว่าเก็บไว้ผมว่าดีกว่าโชต้านะ ก็ถือว่าสบายใจได้ มากันที่ข่าวของเควินเคเลเฮอร์กันบ้างนะครับเควินเคเลเฮอร์เนี่ย ล่าสุด The Transfer Rooms นะครับเขารายงานโดยตัวเขาเองนะอันนี้เขารายงานด้วยตัวเขาเองเพราะเขาขึ้นว่า Exclusive และเขาก็ใช้ว่าเป็นการรายงานจากพวกเขาเอง Source close to the Transfer Room แหล่งข่าววงในใกล้ชิดกับ Transfer Room เนี่ยบอกว่าลิเวอร์พูล วางแผนรองรับไว้แล้ว ถ้าเกิดว่าต้องขายเคเลเฮอร์จริงๆจะต้องทำยังไงคือแน่นอนว่าเจอร์เก้นคล็อปเขาบอกว่าคล็อปอยากรั้งนักเตะ อยากให้นักเตะอยู่ต่อแต่ถ้าตัวนักเตะแจ้งว่าผมอยากย้ายเพื่อหาโอกาสลงเล่นครับคล็อปก็คงไม่ขวาง ลิเวอร์พูล ตั้งมูลค่านักเตะไว้ที่30ล้านปอนด์ นะฮะซึ่งมีหลายทีมที่ให้ความสนใจ2ทีมที่มีการระบุเลยครับว่าสนใจจากในพรีเมียร์ลีกนั่นก็คือ1เลสเตอร์ของแบรนดอน โรเจอร์นะครับเนี่ยอยากได้ตัวเคเลเฮอร์นะเอาไปแทนที่แคสเปอร์ชไมเคิลที่ปล่อยไปเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วแล้วแบบตอนนี้ใช้จูเลียนวอร์ด ใช้แดนนี่วอร์ดแล้วแบบทดแทนไม่ได้ก็แบบจะซื้อเกรดดีหน่อยก็จะซื้อเคเลเฮอร์ นะฮะ อีกหนึ่งทีมที่สนใจก็คือแอสตันวิลล่าแต่แอสตันวิลล่าเนี่ยอาจจะมองเคเลเฮอร์เป็นตัวแทนมาร์ติเนสถ้าเกิดว่ามีการขายเอมิเลียโนมาร์ติเนสก็อาจจะเอาเคเลเฮอร์ไปแทนที่ มองเป็นตัวแทนเอาไว้ ในขณะที่เซลติกก็สนใจตัวของเคเลเฮอร์เช่นกันแต่ค่าตัว30ล้านเนี่ย โอ้โหน่าจะยาก ถ้าค่าตัว30ล้านจริงๆเขาบอกว่าเซลติกไม่น่ามีเงินจ่าย ทีนี้ถ้าถามว่าลิเวอร์พูลปล่อยเคเลเฮอร์ออกไปลิเวอร์พูลมีแผนรองรับยังไงแผนรองรับก็คือลิเวอร์พูลเนี่ย เขาบอกว่าเป็นที่เข้าใจว่าน่าจะดันฮาวิเดวิสนะครับผู้รักษาประตูวัย19ปีจากชุด U21 เนี่ยขึ้นมาเป็นมือ2ขึ้นมาเป็นมือ2แทนแล้วก็จอห์นอาร์เชเบิร์กโค้ชผู้รักษาประตูเนี่ยหวังว่า เจ้าหนู เดวี่เนี่ยฮาวิเดวี่เนี่ยจะสามารถแบบทดแทนเคเลเฮอร์ได้แบบเป็นดาวรุ่งเยาวชนสอดแทรกขึ้นชุดใหญ่แล้วก็เป็นมือ2ได้เหมือนอย่างที่แบบเคเลเฮอร์เคยทำ เราได้เห็นฝีไม้ลายมือของเควิเดวิสกันมาบ้างแล้วเนาะตอนที่เล่นพวก บอลอุ่นเครื่องที่เรามองว่าเอ้ยเขาเล่นใช้ได้เลยนะผมว่าก็เป็นไปได้นะที่เขาจะถูกดันขึ้นมาแต่อย่าเพิ่งปิดโอกาสในการซื้อพวก แข้งฟรีแข้งมากประสบการณ์เข้ามาอีกคนหนึ่งด้วยนะผู้รักษาประตูอาจจะเอาเข้ามาเป็นมือ3หรือมือ2ผมก็ไม่ทราบแต่ผมว่ายังปิดโอกาสในเรื่องของการ เซ็นผู้รักษาประตูเข้ามาไม่ได้เหมือนกัน แม้ว่ารายงานชิ้นนี้จะบอกว่ามีแผนรองรับแบบนี้ก็ตาม อะไรมันก็ไม่แน่นอนหรอกครับ เรื่องราวของโรเบโต ฟิมิโน่เนี่ยนะ คอเก้นิโคล่านะครับก็จะเป็นสายข่าวในบราซิลเขาก็จะมีช่อง YouTube ของเขานะครับเขาก็เป็นนักข่าวดัง เขาก็รายงานว่าตอนนี้ฟิมิโน่นะเอาจริงๆมีทีมยักษ์6ทีมจากในยุโรปเนี่ย รอที่จะยื่นข้อเสนอให้กับฟิมิโน่ตอนที่หมดสัญญากับลิเวอร์พูลหลังจบซีซั่นนี้ นะโดยจะเป็นสโมสรใหญ่ในลีกใหญ่ที่จะเอาตัวฟิมิโน่ไปร่วมทีม ก็ไม่แปลกใจครับ ฟิมิโน่ยังสามารถเล่นให้กับทีมใหญ่ หลายๆทีมได้เหมือนกันก็รอดูครับว่าสุดท้ายฟิมิโน่จะไปจบกับทีมไหนเดี๋ยวชื่อมันยังไม่ชัดเจนนะตอนนี้ ทีนี้มากันที่เมสันเมาส์ครับนะ วันนี้มีข่าวกับแมนยูไนเต็ดครับนะเขาบอกว่าเมาส์คือผู้เล่นรายล่าสุดที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจร่วมกับแฮร์รี่เคนและจูดเบลลิงแฮมนะอยากได้แข้งอังกฤษหลายคนเลย เบลลิงแฮมเมสันเมาส์แฮร์รี่เคนเนี่ยนี่คือสิ่งที่แมนยูอยากได้รายงานที่นี้มาจากเดอะการ์เดียนสื่อดังของอังกฤษที่มีความน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็นักข่าวอย่าง แจคอบสไตเบิร์กนะครับก็ฟังได้นะ คือตรงนี้มันก็ไม่ได้สลักสำคัญอะไรถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับลิเวอร์พูลขนาดนั้นมันก็ไม่ได้เกี่ยวเกี่ยวก็แค่ว่าเป็นคู่แข่งแมนยูอาจจะเข้ามาเป็นคู่แข่งในดีลของเมาส์แต่อีกจุดหนึ่งเนี่ย มาดูค่าตัว เขาบอกว่ามีการเปิดเผยแล้วนะครับว่า เชลซีน่าจะตั้งค่าตัวเมาส์เอาไว้อยู่ที่ประมาณ50ล้าน เนี่ยดูท่อนนี้ฮะ50ล้านแม้ว่าสัญญาจะเหลือปีเดียวในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ขอค่าตัวประมาณนี้ นะก็เอาเรื่องค่าตัวมาฝากกัน นะครับ ทีนี้ครับมาดูกันที่เรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมที่อองลีครับออกมาพูดวลีเด็ดเลยว่า ทุกๆคนรู้เบลลิงแฮมอยากย้ายไปลิเวอร์พูลผมจะมาแกะคำพูดให้มันละเอียดกว่านั้นเพราะว่าเราฟังแค่นี้ผมว่ามันน้อยไปเราต้องดูว่า ต้นสายปลายเหตุก่อนที่อองลีจะพูด เขาพูดเรื่องอะไรมาก่อน พูดที่ไหนอย่างไรผมจะอธิบายให้ฟังแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะครับ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดก็มีหลายสาขาเช่นกันสามารถโทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อย อ่ะก็อธิบายอย่างนี้ฮะว่าเขาพูดไว้ใน CBS Sport เป็นกูรูอะนะฮะมีไมก้าริชาร์ดมีเจมี่คาราเกอร์ มีอองลีเป็นกูรูทางหน้าจอทีวีตอนCBS Sport ก็จะเป็นเกี่ยวกับ มันจะมีถ่ายทอดสดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ก็คือเกมที่บาเยิร์นนั่นแหละบาเยิร์นเอาชนะ ปารีสแซงต์แชร์กแมง 2-0 ในเกมเลกที่2แล้วก็เข้ารอบไปแล้วบาเยิร์นเนี่ย ซึ่งเขาบอกว่าอองลีเนี่ย ท่อนแรกที่เขาพูดอ่ะ เขาพูดถึงว่าตอนนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงต้องสร้างทีมใหม่ ต้องหานักเตะที่ พร้อมจะมาเล่นและสู้เพื่อปารีสแซงต์แชร์กแมง ไม่ใช่ว่าจะซื้อแต่สตาร์ซื้อแต่สตาร์อย่างเดียวมันไม่ make มันแบบมันไม่โอเคอารมณ์ประมาณนั้นที่อองรีพูด แล้วอองรีก็พูดนะครับเขายกตัวอย่างอย่างเช่น ผู้เล่น free agent หลายๆคนเนี่ย ก็เป็นคนที่น่าจะแบบพร้อมมาเล่นกลับมาเล่นกับทีมในบ้านเกิดได้ อย่างเช่นโรนัลโคโรมูอานีกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสที่จะหมดสัญญากับแฟรงก์เฟิร์ตใช่ไหมฮะ แล้วก็จะเป็น free agent หรือมาคุสตูรามก็จะหมดสัญญากับกัดบัต พวกเนี้ย love to play for Paris เลยแบบพวกเนี้ยเล่นแล้วใจเอาด้วยอ่ะคือแบบมันต้องสร้างทีมโดยที่แบบนักเตะใจอยากจะมาเล่นกับทีมนั้นๆอ่ะ อันนี้เขาเกิดแบบนี้ก่อนอองรีอ่ะทีนี้เนี่ยอองรีพูดยกตัวอย่างครับเนี่ยยกตัวอย่างอีกอันนึง you know like Bellingham เนี่ยมันก็เหมือนกับ Bellingham อ่ะที่เขาอยากย้ายมาเล่นลิเวอร์พูลอ่ะ everyone know that right ทุกคนรู้แบบนั้นใช่ไหมล่ะ แล้วดูหน้าเจมี่คาราเกอร์ครับ ผมจะทำหน้าเจมี่คาราเกอร์ให้ฟังนะฮะพออองรีพูดแบบนั้นนะฮะ เจมี่คาราเกอร์ก็ฟังอองรีพูดอยู่อ่ะสมมติอองรีอยู่ด้านนี้นะแล้วก็ฟังอองรีพูด คาราเกอร์ทำหน้าอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่า I hope so ผมหวังแบบนั้นคาราเกอร์ทำหน้าแบบเจ้าเล่ห์เลยนะ I hope so ผมคิดหวังว่าแบบนั้น นั่นแหละฮะ นี่คือต้นสายปลายเหตุนะฮะ มันเป็นชนีนี่เองนะฮะ ซึ่งผมชอบความเห็นอันนี้มากๆจากทาง Liverpool Goals นะฮะก็เป็น Twitter เจ้าหนึ่งนะ เขาก็วิเคราะห์สถานการณ์ตอนนี้ฟังว่าเขาไม่เคยเห็นสถานการณ์ลักษณะแบบนี้มาก่อนที่ ใครก็ตามที่แบบมีส่วนร่วมกับจูดเบลลิงแฮมนะ คนใกล้ชิดเบลลิงแฮมหรือจะเป็นทางฝั่งลิเวอร์พูลหรือจะเป็นอดีตนักเตะลิเวอร์พูลนักวิเคราะห์ต่างๆนักข่าวต่างๆ ต่างเดากันว่าต่างคาดเดากันว่าจูดจะมาเล่นให้กับลิเวอร์พูล เลือกแล้วว่าจะมาลิเวอร์พูลอะไรแบบนั้นแบบคนเบื้องหลังหลายๆคนแบบไปในทางเดียวกันเลยฝั่งอังกฤษเนี่ย เราไม่เคยเจอกับสถานการณ์แบบนี้มาก่อนแม้กระทั่งเจอราร์ดหรือคาราเกอร์ ก็พูดถึงจูดเบลลิงแฮมเจอราร์ดเคยพูดว่า เดี๋ยวจะตามไปคุยไปช่วยจีบเบลลิงแฮมถึงเยอรมันคาราเกอร์ก่อนหน้านี้ก็เคยพูดว่า มาเถอะอยากได้อะไรบอกพี่ไอ้น้องมาลิเวอร์พูลเดี๋ยวพี่จะเลี้ยงจะจัดเต็มอยากได้คำแนะนำอะไรบอกพี่คือช่วยกันหมด แม้กระทั่ง อันนี้ผมเสริมให้แม้กระทั่งเทรนต์อาร์โนก็บอกตรงๆว่าอยากได้จอร์แดนเฮนเดอร์สันก็แบบช่วยกันจีบ นี่คงจะเป็นอะไรที่เก็บความลับที่ worst kept secret ever อ่ะคือการเก็บความลับที่แย่ที่สุด นึกภาพออกไหม อะไรมันจะแพร่งพรายกันมาขนาดนั้นแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ แบบสุดท้ายถ้าเบลลิงแฮมไม่ย้ายมาเนี่ยมันคงเป็นอะไรที่ หายนะมากๆนะเขาพยายามบอกแบบนั้นนะ ผมขออนุญาตคำนี้ผม ใช่หายนะไหมมันมาจากคำว่า disaster ไหม ขออนุญาตแป๊บนึงนะหายนะมันมาจากคำนั้นแหละแต่ว่ามันเป็นอีกรูปหนึ่งหายนะ นะฮะ นั่นแหละครับท่านผู้ชม พี่น้องชาวไทย ก็ต้องเล่าให้ฟังแบบละเอียดแบบนี้นะ อ่ะ ก็นิดนึงฮะเจมี่คาร์ราเกอร์ยังพูดใน วิเคราะห์ไว้อีกเรื่องนึงที่น่าสนใจด้วยเขาก็พูดถึงปารีสแซงต์แชร์แมงว่ายกตัวอย่างให้เห็น การที่ทีมทีมหนึ่งมีเจ้าของรวยเนี่ยโอ้มันเป็นสิ่งที่แฟนบอลชอบอยู่แล้วนี่เขาก็เหมือนแอบพูดเตือนลิเวอร์พูลนิดๆเหมือนกันนะแต่จริงๆเขาพูดถึงปารีสแซงต์แชร์แมงนะว่าแบบเนี่ยเจ้าของรวยล้นมหาศาล แต่ถ้าเกิดคุณซื้อตัวไม่ใช่ไม่ถูกต้อง คุณก็ไปไม่ถึงฝั่งฝัน มันต้องหนึ่งมีเงินไม่พอคุณต้องเจอมีทีมงานหรือมี อะไรก็ตามที่วิเคราะห์แล้วซื้อตัวได้ถูกต้องด้วย ซึ่งแน่นอนกับลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเงินมากมายแต่ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลยังมีจุดหนึ่งที่ดีคือซื้อตัวแล้วใช่หลายคน นี่คือสิ่งที่เปแอสเชขาด นะคาราเกอร์ก็พูดเรื่องนี้ไว้แล้วผมว่ามันเป็นการเตือนแฟนบอลลิเวอร์พูลได้เหมือนกันว่าโอเคเจ้าของรวยนั่นคือส่วนหนึ่งแต่ต้องมีทีมงานที่ดีด้วย นะไม่ใช่ว่ามีเงินอย่างเดียวแล้วประสบความสำเร็จมันไม่ใช่หรอก ปารีสแซงต์แชร์แมงยังไม่เคยได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลย ขนาดทุ่มไปตั้งเท่าไหร่แล้วใช่ไหมฮะ แมนยูในช่วงรอบ10ปีหลังสุดทุ่มเยอะที่สุด ทุ่มเป็นอันดับ2อะไรแบบนี้เลยด้วยซ้ำแต่แมนยูก็ยังแบบกระท่อนกระแท่นในช่วง10ปีที่ผ่านมาวงเล็บ10ปีที่ผ่านมาถูกไหม นะครับ อ่ะเกี่ยวกับเรื่องจูดขอพูดเสริมอีกนิดนึงแล้วกันวันก่อนมีรายงานจากซานติอัวน่านะครับจากฟุตแมคคาโต้บอกว่าโอ้โหมีตัวแทนจากสโมสรมาดริดนะมาคุยกับเบลลิงแฮม ที่ลอนดอน ก่อนเกมที่ดอร์ทมุนด์จะแพ้เชลซีแต่ล่าสุดมาก้าสื่อกระบอกเสียงของฝั่งมาดริดบอกเองเลยว่าไม่จริง ไม่มีใครก็ตามจากฝั่งมาดริดไปคุยกับเบลลิงแฮม ไปคุยกับตัวแทนฝั่งเบลลิงแฮม ทั้งนั้น นะครับปฏิเสธไปแล้ว นะฮะส่วนเบนเซม่ามีข่าวว่าเจ็บหลายคนบอกเฮ้ยจะทันเจอลิเวอร์พูลหรือเปล่าล่าสุดก็สายข่าวใน สเปนนะครับ กิเลโมไลฮะเขาก็บอกว่าทันนะเพราะไม่ได้เจ็บหนักอะไรเดี๋ยวก็กลับมาซ้อมได้แล้วก็พร้อมเจอลิเวอร์พูลวันอังคารนี้วันพุธนี้ นะครับเจอกันอีกแล้วครับเบนเซม่า นะ ทีนี้ครับมาดูสีสันทิ้งท้ายผมว่าอันนี้เป็นภาพที่หายากจริงๆครับ ในชุดวิดีโอที่ทางลิเวอร์พูลเขาปล่อยออกมานะครับ ชื่อวิดีโอก็คือ When Stevie Met Salah นะ นี่ เป็นชุดวิดีโอที่คือเมื่อเจอหลาดเจอกับซาร่าใน LFC TV Go เป็น Exclusive ก็ถ้าใครเป็นสมาชิกของใน LFC TV Go ก็สามารถดูได้นะแต่ผมขอเอาประเด็นที่น่าสนใจสรุปมาให้ฟังเลยอย่างแรก เจอหลาดบอกกับซาร่าว่าเฮ้ย
Who was your favorite?
ซาร่า รู้ไหมผู้เล่นที่ฉันชอบที่สุดในลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันอ่ะมันเป็นคุณซาร่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าแม้กระทั่งลูกชายของผมเนี่ย ลูกชายเจ้าเลโอของผมเนี่ยบอกว่าเฮ้ยลูกชายบอกว่าพ่อ ผมชอบซาร่ามากกว่าพ่อแล้วผมเป็นได้แค่ second อ่ะผมเป็นได้แค่คนรองอ่ะแต่คุณคือ number one ของลูกชายผมอ่ะดังนั้นผมก็ชอบคุณเป็นอันดับหนึ่งแล้วกันสำหรับผู้เล่นชุดปัจจุบันตอนนี้ อันนี้คือเรื่องแรกนะ โอ้โหอยู่ในเฟรมเดียวกันครับเจอราร์ดกับซาร่าสองของสองโคตรตำนานนะฮะของลิเวอร์พูล นะฮะ ซาร่าก็ยังไม่เลิกเล่นนะแต่เป็นยังไงก็เป็นตำนานอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็พูดถึงพาเลทการฉลองแชมป์ก็แบบแลกเปลี่ยนความเห็นกันว่าโอ้โหเป็นวันที่ดีที่สุดเป็นประสบการณ์ที่น่าเหลือเชื่อซาร่าก็บอกว่ามันเป็นอะไรที่ crazy บ้ามากๆกับการที่แบบโอ้ได้เห็นพาเลทตอนฉลองแชมป์อะไรแบบนี้แล้วก็ ตอนขบวนพาเลทนะแล้วก็เจอราร์ดก็บอกว่าเชื่อผม นั่นแหละ มันคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตคุณล่ะ นะ แล้วก็เจอราร์ดก็บอกกับซาร่าด้วยว่าไอประตูที่คุณยิงในนัดชิงแชมเปี้ยนลีกที่ยิงจุดโทษเข้าไปนำ 1-0 น่ะ ยิงใส่สเปอร์ คุณรู้ไหม ผมนั่งดูกับเคนนี่ดาวกิสแล้วเคนนี่ดาวกิสร้องไห้ นะ ประตูนั้นของคุณน่ะ ทำให้เคนนี่ดาวกิสร้องไห้และผมยังจำได้เสมอ แล้วก็ เจอราร์ดก็มีคำคมทิ้งท้ายคำหนึ่งว่า the king made the king cry โคตรคมเลยโคตรเท่เลยแปลเป็นไทยก็คือ ราชาแรกก็คือซาร่า ทำให้อีกหนึ่งราชาก็คือเคนนี่ดาวกิสร้องไห้ มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสครับคลิปนี้พอได้ดูนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับวันนี้ หมดเวลาขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่องของผมให้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์แล้วก็สามารถสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้หรือจะส่งเป็นซูเปอร์สติกเกอร์อะไรก็ได้นะครับทำการสนับสนุนกันวันนี้หมดเวลาขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับขอบคุณทุกคนนะครับ